สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการยิ่งรู้มากยิ่งอยากใช้ Quick Tips นะครับ รายการที่จะแชร์ความรู้ Tips and Trick ต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งานสินค้า Apple ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Family Sharing นะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ทดลองใช้งานไปด้วยกันนะครับ ในสถานการณ์ที่หลาย ๆ ท่านจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับ เชื่อว่าผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีความกังวลเกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตของบุตรหลานของท่านนะฮะก็อาจจะเป็นกังวลว่า น้องๆหนูๆเนี่ยจะมีการเข้าไปซื้อสินค้าหรือว่าไปเติมเงินในเกมอะไรจนเราควบคุมไม่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขามีเวลาอยู่กับสมาร์ทโฟนมากเกินไปสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องของ Family Sharing นะครับใน iCloud นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าการตั้งค่าเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เพื่อมาดูตัว Apple ID แล้วก็ iCloud Account ของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนด้านบนนะฮะให้เราแตะเข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะเห็นตรงช่องที่ 2 ที่เขาเขียนว่าการแชร์ในครอบครัว ให้เราแตะเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีการใช้ iCloud Family Sharing อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับการสร้าง Account สำหรับเด็กขึ้นมานะฮะให้ผมกดเพิ่มไปที่สร้างบัญชีเด็กตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะมีข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขการใช้งานต่างๆมาให้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เด็กที่จะเพิ่มเข้ามาหรือว่าการสร้างบัญชีสำหรับเด็กขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ เด็กจะต้องมีอายุไม่เกิน 13 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกินไปแล้วเนี่ย เด็กนะครับ Account เด็กนั้นนะสามารถซื้อสินค้าต่างๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากผู้จัดการ Account นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ไม่เกิน 13 ปีก็แล้วกัน นะครับ ทีนี้เราก็ต้องระบุวันเกิดของน้องก่อนนะครับ ที่จะใส่เข้าไป อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ จะสมมุติว่าน้องมีอายุประมาณ 10 ขวบตรงนี้ อันนี้ก็จะมีข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขการยินยอมของผู้ปกครองนะครับ เราก็กดยอมรับเลย ทีนี้เนี่ยครับเมื่อ iCloud Family Sharing ของเรามีการผูก บัตรเครดิตเข้าไปใน Account เนี่ยครับ เราก็ต้องมีการยืนยันตัวด้วยบัตรเครดิตของเราที่ผูกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เลขหลังบัตรตรงนี้ แล้วก็กดถัดไปครับ รอแป๊บหนึ่งเอาละครับ ทีนี้เราจะต้องใส่ชื่อของเด็กที่เราจะสร้าง Account ให้นั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะ น้องไทก้า นะครับเอาละทีนี้เราก็จะต้องสร้างเป็นอีเมล address นะครับสำหรับ Account นี้ ไทก้านะครับ อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอน ทีนี้นะครับเราก็ต้องตั้งรหัสผ่านละ ไท ก้า LEANG 1234โอเคทีนี้จะเป็นคำถามเพื่อความปลอดภัยนะครับเหมือนกับตอนที่เราสมัคร Apple ID ของเราเองเป็นครั้งแรกเลย นะฮะเมื่อตั้งคำถามเรียบร้อยนะครับอันนี้สำคัญนะฮะ สำหรับ ID เด็กที่เราเพิ่งสร้างไปเนี่ยครับมันจะมีขออนุญาตซื้อให้นี้ให้กดเปิดไว้นะครับ เวลาที่น้องเขาจะซื้อสินค้าหรือว่าการเติมเกมหรือว่าซื้อแอปพลิเคชันซื้อหนังอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาจะต้องมีการขออนุญาตกับผู้จัดการ Account ก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้เราก็กดถัดไปเลย สำหรับการใช้ Family Sharing เนี่ยครับมันจะมีการแชร์ตำแหน่งของคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยวทีนี้ในอนาคตเวลาที่น้องอยู่ที่ไหนนะครับเราก็สามารถติดตามได้นะครับว่าน้องอยู่ที่ไหนจาก location ที่แชร์ไว้นั่นเอง เราก็กดยอมรับนะครับ ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข เรียบร้อยนะครับตอนนี้น้องไทก้าก็เข้ามาอยู่ใน Account ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเกิด บัญชีของน้องไทก้าต้องการที่จะซื้อแอปพลิเคชันหรือว่าเติมเงินในเกมนะครับมันจะมีเมนูอะไรเด้งขึ้นมาแบบไหนนั่นเองนะครับอันนี้ผมมี iPhone อยู่อีกเครื่องหนึ่ง นะฮะผมมี iPhone อยู่อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ลองเอาบัญชีของน้องไทก้าเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ จำอีเมลไม่ได้ นะฮะ สำหรับบัญชีของน้องไทก้าเดี๋ยวผมเข้ามาที่การตั้งค่านะครับลงชื่อเข้าใช้ ทีนี้มาที่อีเมลตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า อ๋อ ยังโหลดไม่เสร็จนะครับสำหรับ iPhone เครื่องนี้ ลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว สมมุตินะครับว่าน้องไทก้าต้องการที่จะซื้อแอป Forest ตัวนี้นะครับ เขากดซื้อ นะฮะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะซื้อนะครับ กดซื้ออีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะต้องใส่รหัส Apple ID ของเขาก่อนนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าไป นี่ครับ มันจะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับคำขอซื้อแอป Forest นี้จะถูกส่งไปที่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลของคุณนะครับ เอาล่ะ น้องเขาก็ต้องทำการขออนุญาตที่จะซื้อก่อน เอาล่ะครับ ทีนี้ ในหน้าจอของเครื่องนี้ที่เป็นผู้จัดการบัญชีนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเป็นการแจ้งเตือนเลย นะครับ นี่นะครับ มีการแจ้งเตือนเลยอยู่ตรงนี้คำขอจากไทก้าที่ต้องการจะซื้อแอป Forest นะครับ ในราคา 59 บาท สงสัยไหมครับ มันคือแอปอะไร กดเข้าไปดูเลยครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ว่าแอปนี้เนี่ย เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เป็นแอปเรียนรู้เกี่ยวกับการ ปลูกต้นไม้นะครับสำหรับเด็กนั่นเอง วิธีการปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราโอเค เราก็แค่กด ซื้อนะครับ กดซื้อด้านบนมุมขวาตรงนี้จะมีคำว่าซื้ออยู่ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เมื่อเราใช้ตัว iCloud Family Sharing ตรงนี้เนี่ยครับ เราสามารถควบคุมการซื้อการเติมเงินในเกมต่างๆของบุตรหลานของท่านได้ด้วยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับยิ่งรู้มากยิ่งอยากใช้ Quick Tips นะครับ เรื่องง่ายๆที่คุณก็ทำได้สำหรับหัวข้อการใช้งาน iCloud Family Sharing นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปการสอนใหม่ๆจากเรานะครับ โดยตอนนี้นะครับเรายังมีแคมเปญสุดพิเศษเลยนะครับ นั่นก็คือสินค้าลดราคาสุดพิเศษนะครับ ลดสูงสุดถึง 70% ด้วยกัน รวมไปถึงการส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำทั่วประเทศเลยนะครับ ทั้ง 3 ช่องทางง่ายๆได้แก่ Click and Shop นะครับช็อปออนไลน์ได้ที่ www.istudio.store นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ Chat and Shop นะครับเพียงแค่คุณแชทมาเดี๋ยวเราช็อปให้แล้วก็ส่งของถึงคุณเลย และช่องทางที่ 3 นะครับ Call and Shop บริการโทรสั่งสินค้าเลยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่บ้านก็ช็อปได้สบายๆนะครับ และรอรับสินค้าถึงหน้าบ้านคุณได้เลย แล้วพบกันใหม่กับรายการที่จะมาแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้จากพวกเราทุกวันเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ